If clause ไม่ได้มีแค่ สี่ แบบนะคะ แบบ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ครูปัดสอนไปแล้วค่ะ วันนี้ครูปัดจะมาสอน mixed conditionals หมายถึง if clause ที่มีลักษณะอื่นๆเพิ่มเติม ใครสนใจติดตามได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่channel ของครูปัดถนัดสอนนะคะ วันนี้ครูปัดจะมาสอนเพิ่มเติมที่เป็นเรื่องของ if clause แต่เป็น if clause ที่เป็น mixed conditionals mix หมายความว่าอะไร หมายความว่าเอาเรื่องเก่ามาเพิ่มเติมให้เป็นเรื่องใหม่นะคะ มีอีกสองลักษณะค่ะ มีวิธีการจำไม่ยากเลย เรามาติดตามก่อนจะติดตามอันต่อไปนะคะ
กันเลยค่ะ
ครูปัดขอทบทวนก่อน ใครที่ยังไม่ได้ดู if clause อันเก่าที่มีชื่อว่า if clauses four conditionals นะคะ ให้กลับไปดูคลิปเก่าก่อนก็ได้นะคะ จะได้มีพื้นฐานแน่นๆ ส่วนใครที่ดูแล้วครูปัดขอทบทวนอีกนิดนึงนะคะ เพื่อจะไปเริ่มเรื่องต่อไปนะคะ โอเค เรามาดูกันเลยค่ะ if clause ที่อันเก่าเนี่ยในคลิปเก่าเนี่ยครูปัดบอกว่ามี สี่ แบบปกติคือแบบมีแบบ zero ใช่ไหมคะ first second แล้วก็ third แบบที่ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็แบบ ศูนย์ แบบ ศูนย์ เป็นยังไงนะ แบบ ศูนย์ คือเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ เป็นจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือยังไงก็ตามต้องเกิดขึ้นแน่ๆ อันที่สอง type หนึ่ง คือ first conditional ก็คือจะมีลักษณะที่เป็นจริงประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณนะนะคะ ได้เป็นจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มหรือประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือโอกาสพลาดมันก็มีอยู่ แต่มันน้อยมากที่จะพลาด ถ้าเกิดเงื่อนไขนี้สิ่งที่ตามมามักจะเกิดขึ้นนะคะ Type ทู หรือ second conditional ก็คือเป็นชนิดที่เกิดขึ้นสมมุติเหตุการณ์ในปัจจุบันและในอนาคตนะคะ แต่ว่าเป็นปัจจุบันและในอนาคตที่ในฝันครูปัดให้ความหมายว่าตรงนี้เป็นในฝันใช่ไหมหมายความว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันยากมากๆเลย เพราะฉะนั้นความที่จะเป็นไปได้เนี่ยมันประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ความเป็นไปได้นะ คือประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถามว่ามีโอกาสหลุดไปเป็นเป็นจริงได้ไหม ก็อาจจะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินอ่ะ อย่างเก่งก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนใหญ่ก็เป็นในฝันนะคะ อย่างเช่นครูปัดยกตัวอย่างว่า แม่ชอบพูดว่าถ้าแม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแม่จะอย่างนั้นแม่จะอย่างนี้ โอกาสยากมากนะ หรือถ้าฉันเป็นคุณฉันจะทำอย่างนั้นฉันจะทำอย่างนี้ ซึ่งแบบเป็นไปไม่ได้ ฉันจะเป็นคุณไม่ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครูปัดให้ชื่อว่าเป็น if clause แบบในฝัน และแบบ type สาม คือ third conditional ก็คืออันนี้เป็นไปไม่ได้เลย อันนี้คือเกิดการเสียดายว่าแหมอยากจะให้มันเป็นอย่างนั้น อยากให้มันตรงข้ามกับสิ่งที่เกิด ใช่ไหมตรงข้ามกับสิ่งที่เกิดไปแล้ว สิ่ง ตรงข้ามนะคะ ตรงข้ามกับสิ่งที่เกิดแล้ว โอเค ทีนี้มาดูนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง กับ ศูนย์ เนี่ย ขวดชอบให้ชื่อว่าเป็นจริง แบบ สอง คือในฝัน เราก็จะเก็ตแล้วเออเป็นไปได้ยาก และแบบ สาม คือเสียดายแหมอยากให้มันเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะ เป็นจริงในฝันแล้วก็เสียดายนะคะ ทีนี้มาดูโครงสร้างจำโครงสร้างได้ไหมคะครูปัดสอนให้จำแบบไหน แบบ type ศูนย์ เนี่ย แบบ หนึ่ง เนี่ย ก็คือ subject บวก verb ช่องที่ หนึ่ง ทั้งคู่เลย ทั้งหน้าข้างหลังเป็น present simple จบ ประธานเป็นเอกพจน์ verb เติม s จบ ประธานเป็นพจน์ verb ไม่เติม s จบ แค่นี้ ส่วน type หนึ่ง ครูบอกว่าให้จำ type หนึ่ง ไว้เพื่อมันจะงอกเป็น type สอง และ type สาม ได้นะคะ type หนึ่ง คือ subject บวก verb ช่องที่ หนึ่ง แล้วก็ subject บวก will บวก verb infinitive verb infinitive คือ verb ที่เปลี่ยนแปลงรูปไม่ได้ แล้วย้ำแล้วว่าให้ดู if เป็นหลักนะคะ ต้องดูที่ if เป็นหลัก if ต้องอยู่ข้างหน้านะ คือถ้ามันเปลี่ยนที่เนี่ย มันต้องไปทั้งยวงนะ หมายความว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนที่ if แปลว่าประโยคข้างหน้าเราจะเป็น subject บวก will infinitive แล้วต่อด้วย if subject บวกช่องที่ หนึ่ง จะเป็นอย่างนี้ มันจะสลับประโยคกันทั้งยวงแบบนี้นะจำได้นะคะ โอเค แบบที่ สอง เป็นยังไงครูบอกว่าให้จำเรื่อง more past ได้ไหมจำได้ไหมนะคะ อันนี้เป็น verb ช่อง สอง ขอเขียนคร่าวๆก่อนใช่ไหมใช่ไหม if verb ช่อง สอง ลงมาเป็นขั้นหนึ่งให้เป็นอดีตอีกหนึ่งขั้น if verb ช่อง สาม แต่บอกว่าไงนะ verb ช่อง สาม อยู่เดี่ยวๆไม่ได้ ต้องอาศัย had โอเค เพราะฉะนั้นด้านหน้าดู if เป็นหลักแล้วใช้โครงสร้าง สาม โครงสร้างนี้ เอาละค่ะ เขียนจริงละ แบบที่ สอง if subject บวก verb ช่องที่ สอง แบบที่ สาม if subject บวก had verb ช่อง สาม ครูปัดหวังว่าทุกคนจะต้องจำได้แล้วเนาะเราบอกเทคนิคกันไปแล้วนะคะ ด้านหลังเช่นเดียวกัน ก็ใช้เทคนิคเรื่องของ more past ทำให้เป็นอดีตลงไปอีกหนึ่งขั้น will โดนบังคับให้ตรงนี้เป็น infinitive อดีตของ will คือ would would ก็โดนบังคับว่าข้างหลังต้องเป็น verb infinitive ใช่ไหมจำได้นะจำได้นะอาจำได้แล้วเขียนเลยค่ะอันตรงนี้แบบที่ สอง นะ subject บวก verb ช่อง if ข้างหน้า subject บวกช่องที่ สอง ข้างหลังเป็น subject บวก would would บวก verb infinitive เรียบร้อย และอันสุดท้ายครูบอกว่ายากๆหน่อยใช่ไหมครูบัดใช้วิธียังไงนะครูบัดเอาอันนี้ใช่ไหมคะ มาบวกกับอันนี้ แล้วให้เป็น infinitive ตัวช่วงตรงตรงช่วงที่มันบวกกันเนี่ย มันเป็นการบวก infinitive กับ had ก็เอา had ให้เป็น infinitive เพราะฉะนั้นอันนี้จะได้ว่าไงนะลูกจำได้ไหมคะ would have แล้วก็ verb ช่องที่ สาม อย่างเงี้ยแค่นี้เองนะ อันนี้เป็น if clause แบบปกติ เพราะฉะนั้นที่บอกว่าให้ยึด if เป็นหลัก ก็แค่ดู choice ดีๆ ถ้ามันออกเป็น choice มันก็ไม่ได้ยากมากเลย ทุกคนยึด if เป็นหลักหลัง if สิ่งที่หนูจะเจอคือมีแค่ verb ช่อง หนึ่ง verb ช่อง สอง had verb ช่อง สาม เท่านั้น ถ้าเป็น choice อื่นตัดทิ้งเลยนะคะ และประโยคที่เหลือมันอาจจะอยู่ตรงนี้ หรือมันอาจจะโดนย้ายไปอยู่ตรงนี้ มันก็จะเป็นโครงสร้างแค่ verb ช่อง หนึ่ง ที่เป็นไปได้ will infinitive would infinitive would have verb สาม เท่านั้น ถ้าเป็น choice อื่นตัดทิ้งไปก่อนเลยนะอ่ะทีนี้ล่ะ ขั้น advanced ก็คือว่าโดยปกติข้อสอบเนี่ย เรื่อง if clause เนี่ยออกตั้งแต่ป .หก แล้วนะคะ คือใครที่เป็นอยู่เด็กป .หก แล้วจะขึ้นม .หนึ่ง ข้อสอบเข้าตามโรงเรียนต่างๆนะมันก็จะมีเรื่อง if clause แบบนี้แล้ว แต่เขามักจะให้เป็นคือโจทย์เนี่ยให้มาด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อให้เราเดาตอบอีกหนึ่งด้านได้นึกภาพออกไหมนี่คือตั้งแต่ป .หก แล้วนะ แล้วมันก็ไล่สอบมาเรื่อยๆ ก็ความยากก็เพิ่มเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้มาดูอันนี้ครูปัดเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นระดับ advanced นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่ามันยากเกินไป หนูดูแค่ if clause สี่ แบบนี้ ในคลิปที่ผ่านมาคลิป อี พี ที่ สิบห้า ก็พอแล้วนะคะ อันนี้ถ้าเกิดคิดว่ายากเกินไปก็ไม่ต้องดู แต่ถ้าคิดว่าเออมัน challenge ดี อยากรู้เพิ่มเติม จะได้เก่งๆ ก็ก็ดูตามไปเลยค่ะ มาดูเลยค่ะลูก อ่า ดูนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า mixed conditionals ก็คือเป็นการผสมผสานกัน คือเอาความรู้เก่ามาผสมกันทำให้เกิด if clause แบบใหม่ โอเคกดบอกเลยว่าอันแรกเนี่ย มันเป็น มันเป็น if clause แบบ a present situation has a past result คือเหตุการณ์ณปัจจุบันนี้ เหตุการณ์ปัจจุบันนี้นะคะ มีผลต่อผลที่เกิดขึ้นในอดีต ผลมันเกิดในอดีต โอเคไหมนะคะ ปัจจุบันมีผลต่ออดีต อ่า มันก็เลยใช้สลับกัน แล้วนึกถึงความเป็นจริงสิ if subject เป็นปัจจุบัน แต่มีผลเกิดในอดีต เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการจะให้มันบอกว่าเป็นไปได้ยากนะ เป็นไปได้ยากในปัจจุบัน หมายความว่าในฝันในปัจจุบัน เพราะฉะนั้น if clause แบบนี้ข้างหน้าจะเป็น if แบบที่สอง คือ if subject บวกอะไรคะ ตรงนี้จะใส่แล้วจะใส่แล้วเร็ว แบบที่สองค่ะ if subject บวก verb ช่องที่สอง เห็นไหม เพราะมันเป็นความจริงในปัจจุบัน ซึ่งเป็นไปได้ยาก นะ และผลเกิดขึ้นในอดีต โอเค โครงสร้างของมันมันจะใช้ subject บวกโครงสร้างของ if clause แบบที่ สาม ด้านหลัง ก็คือ would จำได้ไหมคะ have verb ช่องที่ สาม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครโครงสร้างแม่นอยู่แล้ว เรื่องของการสลับ mixed conditional เนี่ยมันง่ายมาก โอเค สรุปตรงนี้คือ เหตุการณ์ในปัจจุบันมีผลเกิดในอดีตยังไง มันคือการสลับโครงสร้างก็คือเราใช้ if แบบที่ สอง อยู่ข้างหน้า แล้วคอมมาแบบที่ สาม โอเคไหมอันนี้เป็นการใช้ if แบบที่ สอง คอมมา if แบบที่ สาม แบบนี้หมายความว่าปัจจุบันทำให้เกิดผลในอดีต เรามาดูโครงสร้างตรงนี้นะคะขวัญยกตัวอย่างให้ฟัง อ่า ดูนะคะ ถ้าฉันไม่ได้เป็นครู ถ้าฉันไม่ได้เป็นครู ลูกชายของฉันคงสอบตกไปเมื่อเทอมที่แล้ว ความหมายถามก่อน ลูกชายสอบตกไหมอะสอบตกไหม ลูกชายของฉันคงสอบตกไปเมื่อเทอมที่แล้ว อ่านตรงนี้รู้เลยว่าลูกชายของฉันไม่ได้สอบตก อืม และถ้าฉันเป็นครูอ่ะขอขอโน้ตไว้นึงนะ ตรงนี้หมายความว่าลูกไม่ตกใช่ไหม โอเคนะ คือลูกไม่ตกนะ และข้างหน้าบอกว่าถ้าฉันไม่ได้เป็นครูแปลว่าจริงๆแล้วฉันเป็นครูไหม อ่ะลองคิดค่ะ ถ้าฉันไม่ได้เป็นครู แปลว่าจริงๆแล้วฉันเป็นครู ในความจริงคือฉันเป็นครู เห็นไหมเห็นไหม ในความจริงคือฉันเป็นครู ลูกชายของฉันจึงไม่ตกเมื่อเทอมที่แล้ว เพราะว่าฉันติว อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นการสมมุติที่เกิดขึ้น บอกว่าเป็นปัจจุบันซึ่งเป็นไปไม่ได้มันเป็นในฝันน่ะ ถ้าฉันไม่ได้เป็นครูแต่ในความเป็นจริงคือฉันเป็นครูใช่ไหม จึงใช้ if clause แบบที่สอง ตามทันไหมคะ ตามทันไหมคะ โอเคนะ แบบที่สองแปลว่า verb to be เราจะใช้ were ใช่ไหมคะ verb ช่องสองใช่ไหม จริงๆมันคือ was were จำได้ไหมคะ จริงๆมันคือ was กับ were และครูปัดบอกว่าเขาต้องการเน้นความเป็นไปไม่ได้จึงใช้ were กับทุกประธาน I you we they he she it ใช้ were หมดเลย อ่า เราก็ใช้ were ลงมาเรียบร้อยแล้ว แล้วมันมี not เราก็ใช้เป็น were not หรือ weren't อย่างนี้ เห็นยัง มันตรงนี้เป็น if clause แบบที่สอง โอเคป่ะ ลูกชายของฉันคงสอบตกไปแล้ว มันเป็นไขว้ระหว่าง สอง กับ สาม เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้น มันจะมีคำบอกเวลาเห็นไหมคะ ว่าเกิดขึ้นเมื่อเทอมที่แล้ว เห็นไหม เออ แต่มันต้องการจะยกให้มันแตกต่างจากสิ่งที่เกิดขึ้น จริงๆ ลูกของฉันไม่ได้ตก แต่เราบอกว่าลูกคงตกไปแล้วล่ะ ถ้าฉันไม่ได้เป็นครูงั้นตรงนี้จึงใช้โครงสร้าง would have verb ช่องที่สาม เขาให้ verb to fail มากลายเป็น would Have failed เติม ed โอเคไหม อันนี้เป็นแบบไขว้แบบที่หนึ่งนะคะ แบบแรกเลยคือ if สอง ไขว้กับ if สาม นะ เหตุการณ์ในปัจจุบันมีผลต่ออดีต โอเคป่ะ อ่า ทีนี้สลับกันบ้าง ดูอันต่อไปนะคะ อืม นี่อันต่อไป อันนี้ก็เป็น mixed conditional เหมือนกัน แต่ตรงนี้หมายความว่าเหตุการณ์ในอดีต สลับกันเห็นไหม เหตุการณ์ในอดีต มีผลณปัจจุบัน นี่ เพราะอดีตทำอะไรมาผลจึงเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าสรุปให้ฟังง่ายๆเลย เพราะถ้าเริ่มเข้าใจแล้วเนี่ย มันจะเก็ตเลยว่ามันคือการใช้ if และใช้ if clause แบบที่สาม ไขว้กับแบบที่สอง อย่างนี้ถูกไหม เพราะว่าไอ้แบบที่สามเนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วมันอยากให้มันเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ตรงนี้หมายถึงปัจจุบันที่เป็นไปไม่ได้แล้ว ข้อสามเนี่ยมันผ่านไปแล้ว มันจึงเป็นปัจจุบันที่มันเป็นไปไม่ได้ อ่ะ ลองดูนะ งั้นโครงสร้างของมันเป็นยังไง ก็คือ if subject บวก แบบที่สามข้างหน้า ข้างหน้าจำได้ไหม เป็น had verb ช่องที่สามใช่ไหมคะ เสร็จแล้วข้างหลังก็จะเป็น if แบบที่สอง เอามาใส่ตรงนี้ กลายเป็น would บวก verb infinitive นี่แบบนี้เลย เรามาดูโครงสร้างกัน ดู เอ่อ ดูเนี่ย ดูภาษาไทยว่าเราจะเก็ตแค่ไหนนะคะ ถ้าฉันกินอาหารเช้ามา ดูนะคะ ถ้าฉันกินอาหารเช้ามา แสดงว่าจริงๆแล้วฉันกินป่ะ ฉันกินป่ะ คิดดีๆ คิดดีๆ ไม่ได้กินใช่ไหม ไม่ได้กินใช่ไหม ผ่านไปแล้วหรือยัง ผ่านแล้วถูกไหม ผ่านแล้วเนาะ ไม่ได้กิน แต่สมมติว่าถ้าฉันกินมา ฉันคงไม่หิวตอนนี้ แปลว่าตอนนี้เป็นไง ตอนนี้เป็นไง เออ แปลว่าตอนนี้หิว หิวมาก ตาลาย เพราะไม่ได้กินอาหารเช้ามา เห็นไหมคะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ย เพราะไม่ได้กินมา มันมีผลณปัจจุบัน มันจึงเป็น if clause แบบไขว้สาม สอง แบบนี้ ข้างหน้า อ่ะ ดูข้างหน้านะคะ เป็น if แบบที่สาม แบบที่สาม คือข้างหน้าเป็น had verb สาม โอเค verb to have ใช้โครงสร้างคือ had verb สาม ดังนั้นทำเลย ลุยเลย กลายเป็น if I had had เจออีกแล้ว had ตัวแรกคือ verb ช่วย Had ตัวที่สองคือ verb แท้ มาจาก have ตัวนี้เนี่ยแหละ โอเคไหมมันคือ verb ช่อง สาม ของ have คือ had if I had had breakfast แล้วข้างหลังจะเป็นโครงสร้างของ verb อของ if clause แบบที่ สอง ก็คือ would บวก infinitive กลายเป็น I would be ใช่ไหมคะ would infinitive ใช่ไหมแต่มันมีคำว่า not ด้วยกลายเป็น wouldn't be นี่ได้ไหมได้ไหม ถ้าฉันกินอาหารเช้ามา อันนี้มันผ่านไปแล้ว อยากให้เป็นอีกอย่างหนึ่งเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะมันผ่านไปแล้วก็ฉันไม่กินมา ผลที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นในอดีต แต่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันว่าตอนนี้เนี่ยฉันหิวมาก อืม ฉันหิวมาก แต่ฉันบอกให้มันเป็นตรงกันข้ามกับความเป็นจริง คือถ้าฉันกินมาป่านนี้ ฉันคงไม่หิวหรอก อืม แต่จริงๆฉันหิวมาก โอเคไหมไอ้แบบนี้มันชอบมีคำบอกเวลานะ แต่ครูปัดบอกก่อนนะว่าไม่เสมอไป ไอ้คำที่บอกเวลาที่เห็นชัดๆเนี่ยคือ now มันจะบอกเลยว่าผลเนี่ยเกิดขึ้นณตอนนี้ แต่บอกเลยว่าไม่จำเป็นทุกประโยคว่าจะต้องมี now แต่ถ้ามี now ขึ้นมาเนี่ยโอ้ง่าย เหมือนข้อเมื่อกี้มีคำว่า last semester คือเทอมที่แล้วมันก็จะค่อนข้างชัดเจน เอาละค่ะ เรื่อง mixed conditional เนี่ยครูปัดให้แค่ สอง ลักษณะ ซึ่งถ้าโดยปกติจะสอบเนี่ยเขาก็จะสอบแค่ four conditionals ที่ผ่านไปเมื่อคลิปที่แล้วที่เป็น basic แล้วก็เป็น mixed conditional เนี่ยจะต้องเป็นระดับ advanced เลยคืออยู่มหาลัยหรือว่าแบบอยู่มปลายที่คุณครูเขาสอนเรื่องของ mixed conditional นะ แต่ครูปัดบอกก่อนนะคะ ว่าถ้าหนูเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนี่ย ยิ่งเรียนลึกขึ้นลึกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะคะ มันจะเจอ if clause อีกหลายแบบที่นอกเหนือจากสิ่งที่ครูปัดสอน โอเคไหมลูกเพราะความรู้ไม่ได้มีแค่นี้ มันมีมากกว่านี้ มันถ้าหนูต่อต่อไปหนูเรียนโตขึ้นโตขึ้นแล้วเรียนลึกขึ้นลึกขึ้นอย่างเงี้ยยิ่งเรียนสูงขึ้นน่ะ จะพบว่าเออสิ่งที่ครูปัดสอนเนี่ยมันยังมันยังไม่ครบกับสิ่งที่หนูจะได้เรียนในอนาคต แต่ว่าต้องแบบว่าโอ้โหต้องลึกซึ้งมากเลยนะ โดยปกติแล้วเนี่ยจบแค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ถือว่าได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ถ้าใครเจอโครงสร้างแปลกๆนะคะ แล้วเอ๊ะทำไมไม่เห็นเหมือนสิ่งที่ครูปัดสอนเลย ก็หมายความว่าหนูกำลังเจอสิ่งใหม่ๆแล้ว ลองค้นคว้าดูนะคะ โอเคค่ะ มาดูแบบฝึกหัดกันนะคะโอเค เรามาทำมาดูทีละข้อเลยไหมครูปัดค่อนข้างใจร้ายนิดนึงเนาะให้มาแบบว่า สอง อันเลยไม่ช่วยเลยสักอันเดียว เพราะว่าตรงนี้เป็นแบบไขว้ทั้งหมดค่ะ เราแค่มาดูว่าเป็นไขว้แบบ สอง สาม หรือเป็นแบบ สาม สอง กันแน่นะคะอ่ะเรามาดูนะ ข้อที่ หนึ่ง โอเค ถ้าเขาเป็นเด็กผู้ชายขยัน เขาสอบผ่าน อืม ถ้าเขาเป็นเด็กผู้ชายขยันเขาก็จะสอบผ่าน ใช่ปะใช่ปะอ่ะกดให้เวลาหนูคิดแป๊บนึงนะคะ ทุกคน pause ค่ะ pause แล้วลงมือทำค่ะ เอาละค่ะ ขอเฉลยนะคะ If he a diligent boy ถ้าเขาเป็นเด็กขยัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น if เราก็มีทางคิดแค่แบบว่าเป็น สอง หรือเป็น สาม พอ ใช่ไหมงั้นตรงนี้เป็น สอง หรือเป็น สาม ดี ในความหมายตรงนี้ถ้าเขาเป็นเด็กขยัน มันหมายถึงกำลังพูดอยู่ณตอนนี้ ใช่ไหมณตอนนี้ว่าเฮ้ยถ้าเป็นเด็กขยัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาคงสอบผ่านไปแล้วนะณตอนนี้นะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงคืออีตาคนนี้มันทำไมมันขี้เกียจนะคะ แล้วมันก็สอบตก นี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นในนี้จะเป็นแบบไหนคะ แบบไขว้คือแบบ สอง สาม โอเคไหมอันนี้เป็นแบบสองทับสามแบบไขว้สอง สามงั้นเอาเลยแบบที่สองคืออะไรนะอะทวน แบบที่สองคือ if verb ช่องสอง subject บวก verb ช่องที่สองกลายเป็น if he were ใช่ไหมเช็ค if ดีๆนะ if อยู่ตรงนี้นะ โอเค if he were และแบบที่สามคือ subject บวก subject บวก would have verb ช่องที่สามนี่ครูปัดทวนให้เยอะแล้วนะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องพยายามตามครูปัดให้ทันนะ กลายเป็น he would have passed the exam นี่รู้เลยว่าณตอนนี้ยูไม่ขยันไง เขาคนนี้ไม่ขยันไงวันสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยเลยสอบตก จึงสร้างเงื่อนไขว่า เฮ้ย ถ้าเป็นเด็กขยันเป็นเด็กดีอ่ะ ที่ผ่านมาก็ต้องสอบผ่านแล้ว โอเคนะ อ่ะ ฝึกไปเรื่อยๆค่ะ มันมีอยู่สี่ข้อเท่านั้นแหละค่ะ อ่ะ ลองดูนะ ดูข้อที่สองค่ะ ฉันเข้าใจ ดูนะ ฉันเข้าใจในสิ่งที่พวกเขากำลังคุยกัน ถ้าฉันเรียนภาษาจีน อ่ะ pause ค่ะ ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งค่ะลูก เฉลยนะคะ อันนี้เป็นแบบไหนเอ่ย เป็นแบบไหนเอ่ย ฉันเข้าใจ ฉันคงจะเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดถ้าฉันเรียนภาษาจีน มันแปลว่าอะไร แปลว่าฉันได้เรียนภาษาจีนไหมอะ แปลว่าฉันไม่ได้เรียนภาษาจีนเนาะ ดังนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและผ่านไปแล้วใช่ไหม คือฉันไม่ได้เรียนภาษาจีนถูกไหม แต่ถ้าเกิดฉันเรียนภาษาจีนเป็นแบบที่สามถูกไหม ผลที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้คือเขากำลังพูดกันชงเช้งชงเช้งแต่ฉันไม่เข้าใจอ่ะ ถ้าฉันเรียนภาษาจีนอ่ะ ฉันคงเข้าใจว่าเขากำลังคุยอะไรกันอยู่อ่ะ งั้นตรงนี้ผลที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นณปัจจุบัน ผลของมันจึงเป็นแบบที่สองนะ ตรงนี้จึงเป็น if แบบไหนคะ if แบบไขว้ If แบบ สาม สอง ใช่ไหม แต่ระวังข้อนี้ดีๆ ระวังข้อนี้ดีๆ ระวังอะไร เพราะ if มันอยู่ตรงนี้ลูก นี่ if อยู่ตรงนี้ ดังนั้นไอ้ตัว study ตรงนี้เนี่ย ต้องเป็นแบบที่ สาม ใช่ไหม อ่ะ กลายเป็น if I had studied S T U D I E D studied Chinese I would เป็นแบบสองนะ แบบสองนะ โอเค นี่เป็นแบบสอง would infinitive นะ I would understand พอจะเข้าใจขึ้นไหมคะทุกคน นี่ I would understand what they are talking เห็นไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันคือว่าในอดีตฉันไม่ได้เรียน เราจึงสมมติว่าถ้าฉันเรียนในอดีต ฉันได้เรียนภาษาจีนในอดีต ณ ปัจจุบันนี้ฉันจะเข้าใจ แต่ทั้งสองอันนี้เป็นไปไม่ได้ทั้งคู่เลย เพราะว่ามันผ่านไปแล้ว ถึงแม้ปัจจุบันฉันจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจมันก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว เพราะฉันไม่ได้เรียนภาษาจีนมา โอเค อ่ะ สองข้อผ่านไปละ ระวัง if ดีๆนะคะ อ่ะ ไปดูข้อที่สามค่ะ วัดช่วยอธิบายแป๊บหนึ่งช่วยแปล ถ้าพี่ชายของฉันไม่ได้ขับรถเร็วเกินไป เขาก็คงจะไม่เจอปัญหากับตำรวจ คือมีเรื่องกับตำรวจนะตอนนี้ ช่วยได้ไหม ช่วยได้ไหม คำว่า now ช่วยได้นะ โอเค นี่เป็นทริคนะ โอเค pause ค่ะ pause ค่ะ แล้วลองทำดูค่ะ เฉลย ถ้าพี่ชายของฉันอาจจับท่านี้ให้ดี if อยู่ตรงนี้ ถ้าพี่ชายของฉันไม่ขับรถเร็ว ขับไปยัง พูดนี้ขับไปยัง ขับไปแล้ว ใช่ไหมอันโครงสร้างอันนี้เป็นโครงสร้าง if สาม ถ้าพี่ชายไม่ขับรถเร็ว แปลว่าเฮ้ยมันขับไปแล้ว และตอนนี้คงไม่มีปัญหากับตำรวจ มีปัญหานะตอนนี้ส่งผลนะตอนนี้ ดังนั้นเป็น if สาม สอง if อยู่ข้างหน้าตรงนี้ ตรงนี้เป็นสาม ตรงนี้เป็นสองแน่ๆ โอเค อ่ะ สาม โครงสร้าง if สาม คือ if had verb ช่องสาม กลายเป็น if my brother had driven ใช่ไหม มี not เป็น hadn't drive drove driven ถูกไหมคะ เรียบร้อย hadn't driven too fast he โครงสร้างที่สองคือ ประธานบวก would verb infinitive มันคือ would be แล้วใส่ not ลงไปกลายเป็น wouldn't be นี่ค่ะ ถ้าพี่ชายของฉันไม่ขับรถเร็วเกินไป ขับไปแล้ว เปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้ว ตอนนี้เนี่ยมี now มาช่วยเห็นไหมคะ ตอนนี้เนี่ยคงไม่กำลังทะเลาะกับตำรวจอยู่หรอก เห็นไหม คงไม่มีปัญหากับตำรวจอยู่ณตอนนี้หรอก แต่มันเป็นไปไม่ได้ไง ตอนนี้มีปัญหาอยู่กำลังเถียงกับตำรวจอยู่เลย จึงเป็นข้างหลังจึงเป็น if clause แบบที่ สอง เพราะมันเกิด action ณปัจจุบันนี้ โอเคปะอ่ะ ข้อสุดท้ายข้อ สี่ หวังว่าจะถูกนะคะ แม่ของเขาไม่มาโดยแท็กซี่ ถ้าหล่อนรู้ว่าขับรถยังไง คือถ้าหล่อนขับรถเป็นอะอ่า ลองดู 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 pause ค่ะลูกทุกคน pause แล้วลองทำนะคะ เฉลยค่ะ จับเลยลูก if อยู่ตรงไหน ระวังดีๆ คือบางคนเก่งแล้วไง แต่ว่าเรื่องของความระมัดระวังเนี่ยมันต่างกันนะ if อยู่ตรงนี้นะ ดังนั้นเป็น if แบบไหน อ่ะ ลองมาคิดดู แม่ของเขาไม่มาแท็กซี่ ถ้าหล่อนขับรถเป็น เออ ถ้าหล่อนขับรถเป็น มันแสดงสภาพที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ ว่าหล่อนขับรถ จริงๆแล้วเป็นยังไง ขับรถไม่เป็น จริงๆแล้วขับไม่เป็นใช่ไหม สมมุติเหตุการณ์ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ณปัจจุบันนี้ จึงเป็น if clause แบบที่ สอง ถูกต้อง มันตรงนี้เป็น if แบบที่ สอง กลายเป็น subject บวก บวกอะไรคะ verb ช่องที่ สอง ใช่ไหมอ่ะ ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่า แม่มาด้วยรถแท็กซี่ อ้าว แม่มาถึงบ้านแล้ว แม่มาด้วยรถแท็กซี่ แม่มาแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันเป็นผลให้ในอดีต มีปัญหาเกิดขึ้น หรือสิ่งมันสะท้อนให้เห็นผลที่เกิดขึ้นในอดีตว่าแม่มาแล้ว จึงเป็น if clause แบบที่ สาม นะคะ จึงเป็น subject บวกอะไรคะ แบบที่ สาม แล้ว would โอเค เขียนผิดนิดนึง would have verb ช่องที่ สาม อืม เราคิดพิจารณา if ดีๆอยู่ตรงนี้ อย่าเผลอ อย่าเผลอ ดังนั้นตรงนี้เป็นอันแรกคือ verb ช่องที่ สอง กลายเป็น if she knew ใช่เปล่า ใช่เปล่า know knew known ถูกเปล่า และหล่อนจะไม่ได้มาโดยแท็กซี่ ก็คือ would didn't have ช่อง สาม come came come อย่างนี้ โอเคไหม โอเคไหมคะ อย่างนี้เลยนะคะ เอาละค่ะ เรื่องการสลับการเปลี่ยนตำแหน่งของ if clause แบบ mixed conditional หลักๆ มี สอง ประเด็นแค่นี้ รู้ถึงขนาดนี้ก็นับว่าเก่งมากแล้วนะคะ ครูปัดขอจบคลิป if clause ที่เป็นแบบ mixed conditionals ไว้แค่นี้นะคะ โอกาสหน้าเดี๋ยวครูปัดจะเพิ่มเรื่องอะไร ใครอยากรู้เรื่องอะไร คอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะคะ หากชอบในสิ่งที่ครูปัดสอนฝากกดติดตามหรือกด subscribe ตรงรูปของครูปัดได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของครูปัดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูปัดในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ อย่าลืม use it or lose it เรียนแล้วนำไปใช้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย